เดี๋ยวก่อนสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคอยู่แล้วก็นะครับผมนะฮะร้านพี่มีบริการเติมโรบัคแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะมีทั้งกด game pass กด item ต่างๆนะครับผมนะขายไก่ตันรวมไปถึงทางด้านของการเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass นะครับผมนะฮะโอ้โหราคาถูกมากเลยนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมนะเติมโรบัคระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดเข้ามาแล้วนะครับผมนะเราทำการเลือกจำนวนโรบัคที่ต้องการได้เลยนะครับผมนะฮะยกตัวอย่างเช่นสองร้อยตรงนี้นะผมนะฮะได้แปดร้อยโรบัคโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะผมนะก่อนเติมทุกครั้งเนี่ยกรุณาอ่านข้อความตรงนี้ด้วยนะครับผมนะฮะว่ามีเงื่อนไขยังไงในการเติมบ้างนะครับผมนะฮะง่ายๆเลยนะครับผมนะรอเพียงแค่เจ็ดวันหลังจากกดซื้อนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวโดยทันทีหลังจากที่ทำการกดเลือกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะเติมอะไรเนี่ยให้เราทำการกรอก ไอ ดี Roblox แล้วก็รหัส Roblox ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะครับผมนะฮะหลังจากทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมนะฮะเราสามารถเล่นเกมได้ตามปกติเลยนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมนะโรบัคก็จะเด้งเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องกังวลนะครับผมนะว่าจะได้ของหรือเปล่าไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเกรียนหรือเปล่านะครับผมนะถ้าเติมกับร้านพี่เนี่ยไม่มีโกงไม่มีเกรียนล้านเปอร์เซ็นต์ได้แน่นอนนะครับผมนะเพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะฮะไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะไปเอยโยวันนี้ผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะอยู่กับทางด้านของเส้นทางสู่สามสิบล้านกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะอยู่กับทางด้านของผลที่แพงที่สุดเลยนะครับผมนะทุยไม่ใช่ผล diamond นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นผลที่ดูข้างหลังสิอ๋อเขา PvP กันแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหอยู่ไม่ไหวแล้วโว้ยเราต้องทำการไปหลอยเขาซะแล้วนะคุณผู้ชมฮะมาเราเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะแข็งที่สุดนะครับขออนุญาตแปลงร่างแป๊บนึงนะนี่เออสามารถรับ damage ได้โคตรที่จะแบบสูงสุดเลยนะครับปึ๊บนี่โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย แหมเขาเอาเรื่องไว้คุณผู้ชม มาเด คนไหนวะคนไหนวะ อุ้ยปุ้งเอาเข้ามาแล้วจ้า อุ้ย โอ้เฮ้ยเพื่อนเราตุยแล้วครับน้องๆเออเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเรียบร้อยนะครับ ปุ๊บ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 อืมเหมือนเพื่อนโดนลุมปะวะอู้ดูดูเราต้องลัดช็อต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 แป๊บนึงลัดช็อตลัดช็อตลัดช็อต ลัดช็อตลัดช็อตไม่ถึงว่าคุณผู้ชมโอ้โหผลจิ้งจอกแม่งโคตรเร็วเลยปุ๊บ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 อืมเอาเรื่องอ่ะคือมันวิ่งโคตรไวอ่ะ โอ้โหมาสิ มาสิอ๋อ แหมนี่มันหนึ่งลุมสองปะเนี่ยคุณผู้ชมฮะเปิดคลิปมาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับปุ๊บอืม อ่าโดนนะครับเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวยสวย ไม่ถึงว่ะ เขาจะตุยเย่ครับน้องๆดูดิ เขาจะตุยเย่แล้วครับน้องๆใกล้ตุยแล้วครับน้องๆดูดิอ้า ไปด้วยไปด้วยครับ อยู่ไหนวะ นี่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 อยู่นี่นี่ อุ้ยไปไหนแล้ววะ ผลจิ้งจอกต้องเป็นของฉัน ผลจิ้งจอกต้องเป็นของผมไอ้ของผมคนเดียว โดนเรียบร้อยตูเย่นี่เป็นไงเป็นของพี่คนเดียวนี่ครับผมนะน้องทีนี้เรามาพูดถึงทางด้านของผล diamond กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะสำหรับผล diamond เนี่ยคือเวลาเราแปลงร่างเราปุ๊บเนี่ยเราจะทนทานต่อ damage นะครับผมนะอย่างเช่นในกรณีที่เดี๋ยวพี่ให้มอนตีก่อนนะครับอันนี้เป็นสาระเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเอางี้ดีกว่านะครับผมนะขออนุญาตแปลงร่างเป็นคนก่อนนะครับนี่ฮะอันนี้คือมอนตีนะครับผมนะสี่ร้อยสิบสามนะฮะพอเราแปลงร่างแล้วปุ๊บเป็นหินไม่ใช่เป็นหินเนี่ยเป็นเพชรนะครับมาดูกันใหม่ว่าเราจะโดน damage เท่าไหร่จาก สี่ร้อยสิบห้า สิบสาม นะครับผมนะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย เลยวู้หายไปร้อยหนึ่งถือว่าเป็นการที่แบบว่าเอ่อบล็อก damage ได้ดีนะครับผมนะสำหรับผล diamond ของเรานะครับเอาเป็นว่านะผมนะเราทำการย้ายเซิร์ฟกันหน่อยละกันนะครับผมนะน้องๆเอาว่าทำการย้ายเซิร์ฟมาใหม่นะครับผมนะแล้วตอนนี้เนี่ยทำการไล่ล่าผู้ต่อสู้อยู่นะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะเป็นสายหนีนิดนึงหรือเปล่านะครับเราทำการโซไปแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้วอ่าเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยอุ้ยวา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 ยตุยเย่เลยนะครับผมนะน้องคือโอ้ตรงนี้มีคนด้วยนะฮะเดี๋ยวทำการไปล่าค่าหัวต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเอ้ยเขาไม่ยอมเปล่าเขาไม่ยอมหรือเปล่านะครับผมนะฮะเอ้ยเขาห้าวจังหวะตรงนู้นน่ะ จัดเลยละกันนะครับปุ๊บ อ่าปุ๊บปุ๊บเป็นไงปุ๊บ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 เอ้ยยังไงครับอือกูกด skill ว้าวนะคุณผู้ชมอะ มาตายไหมตายเรียบร้อยโดนครับอือหือเสร็จไปนึ่งอะครับน้องๆอือไม่เข้าใจเอ้ยทำไมรู้สึกว่า item ชิ้นนี้มันฮิตจังวะคุณผู้ชมเออไอคาถาน้ำน้ำหรือว่าไอ Dragon Trident เนี่ยครับผมแต่ทำไมมันฮิตจังวะ ฮิตหรอฮิตหรอมึงอะมานี่สิมานี่สิเออ โอ้โห โอ้โหแลกกันไปสิไปเข่าก่อนแล้วเว้ยมาดีครับน้องๆเฮ้ยก็มาดีครับรู้เปล่าพี่ผลผลอะไรพี่ผลเพชรเพชรเพชรทุยเป็นผลเพชรนะเว้ยบอกเลยว่าผลเพชรเนี่ยมันทดทาน damage ได้ดีนะครับผมนะน้องมามาสิอ่าโดนครับอือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ยไม่ถึงว่ะ เรียบร้อยโดนปุ้งอือเรียบร้อยเสร็จไปนึ่งอะครับน้องๆแม่อะไรมันจะโหดขนาดนั้นไม่เข้าใจเลยเฮ้ยตรงนู้นมันมีน้ำแข็งอยู่เว้ยอยากกินน้ำแข็งใสว่ะคุณผู้ชมไม่เข้าใจเลย ยังไงวะปุ๊บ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 โดนเปล่าโดนเปล่าอืมมันเข้า มันเข้าโคตรไวเลย มานี่สิ มามา มาหาพี่หน่อยเร็วมาดิ มาสิไม่โดนเว้ยมึงไปไหนกันไอ้ก็ไม่เดี๋ยวคุณดูนะมันจะแช่แข็งนะคุณผู้ชมฮะมันจะแช่แข็งแล้วมันจะแช่แข็งแล้วปุ๊บปุ๊บโดนครับ อือ ตุยนะตุยนะพี่รู้นะพี่รู้นะ เอ้ยเขาพี่รู้นะครับน้องๆนิสัยไม่ดีเลยอ่ะเรียบร้อยนะครับผมนะวิ่งหนีอย่างนี้ก็เสร็จโจรดีเออไม่เข้าใจเลยข้างบนเขามีเฮมีฮากันตรงนู้นเล่นด้วยเล่นด้วยนะครับ ปิ้ว เฮ้ยผลพระเหรอ ผลพระเหรอเขาเปิดเป้า ผลพาไม่ได้เปิดเหรอ อ่าเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าผลพาจะเปิดไม่งั้นจับเก็บเฮดทิกเลยครับน้องๆโอ้ยเป็นมวยคู่เอกชุดใหญ่เลยอย่างนี้พี่ชอบมากเลยครับน้องๆ ปึ๊บเอาโดนไม่โดนเว้ยเขาจะหนีเรา เรียบร้อยนี่ครับผมนะฮะเป็นผลน้ำแข็งว่ามาดิมาดิเด็ดโอ้โดนช็อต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 เอาว่าช็อตตายเนาะเอาเรียบร้อยร้อยร้อยเออยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยเลยครับ <laughs> โดนไฟช็อตตูดอะครับน้องๆแม่ผลเพชรเราก็โคตรตึงเลยอย่างนี้นะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าแบบรับ damage ได้แบบทั้งประเทศไทยเลยอย่างนี้คุณผู้ชมแต่มีคนมาออกมาข้างนอกเว้ยเดี๋ยวลองดูหน่อยละกันนะเผื่อเขาแบบเอ้ยผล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 ปีศาจเฮ้ยโอ้ได้ผลเพชรว่ะไม่ได้ผลเพชรได้ผลสไปร์อะครับน้องๆโอ้เก็บได้ด้วยนะครับผมน้องๆเฮ้ยโอ้โหมันวิ่งไวจังวะผลอะไรวะเหมือนจะเป็นผลจิ้งจอกหรือเปล่าใช่ไหมใช่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลเพชรกับผลจิ้งจอกเนี่ยอะไรตึงกว่ากันนะครับผมนะวัดกันตรงนี้ไปเลยปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเปิดพีพีด้วยเปิดพีพีเว้ยเอาว่า เปิดพีพีเว้ยเอามาดิครับน้องๆโอ้เขาจะหนีว่ะโอ้โหดูดิอะไรวะโอ้โหแค่ skill เดียวเองนะเขาจะตุยอะครับน้องๆดูดิเอาโดนเปล่า โอ้ยังไงครับน้องๆดูดิโอ้โหวิ่งหนีพี่เลยอะโอ้โหเกินกันไปเปล่าอ่ะแล้วเขาจะสู้เราครับน้องๆดูดิ อือ เรียบร้อยอือไม่โดนว่ะ แหม่มันหนีได้คุณผู้ชมฮะเอาว่ะรู้สึกว่าผลจิ้งจอกตัวนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเป็นจิ้งจอกขี้หนีอะครับน้องๆคือ ก็คือแบบไม่ค่อยสู้คนนะอะไรอย่างนี้นะครับน้องๆดูดิ เออ ตุยเย่ตุยเย่นะครับผมนะน้องๆพี่แบบไล่บี้ไล่แบบไล่ตืบมันไล่ตืบมันอุ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหไม่เข้าใจเลยมาดีมาดีนะครับ เออโดนสักทีนะครับอือเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมโอ้โห ไม่เหลือเละเป็นโจ๊กเลยครับน้องๆเอาเรียบร้อยเตรียมการย้ายเซิร์ฟมาใหม่นะครับผมน้องๆแล้วก็เหมือนมีคนวิ่งมาเปิดว่ะเฮ้ยผู้ชมฮะไม่เข้าใจเขาจริงๆนะครับผมแต่ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะฮะแล้วก็ทำการนะครับผมนะฮะเข้าไปแช่แข็งเขาอย่างนั้นแล้วก็ช่วยเพื่อนหน่อยละกันนะครับแปลงเผ่าไว้มึงนะ เฮ้ยเอาขอ last shot หน่อยละกันนะครับอุ้ย last shot ได้ โอ้ย โอ้โหมันแช่แข็งว่ะอ่ะเรียบร้อยโดนนะครับ อือหือตุยไหมตุยไหม เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่าเออหือเก็บไปได้นะครับผมนะถึงจะมีจังหวะแบบว่าเออเออหน่อยก็ก็ช่างมันเถอะนะครับผู้ชมอะแม่อยู่ๆวิ่งมาเปิดฉันเลยแบบไม่รู้จักกันนะเออแค่นั้นแหละเอาว่ะจังหวะนี้ครับพุ่งเข้ามาอย่างนี้แล้วก็สวยสิเอาเจ็บเป็นหนึ่งอีกนะครับคุณผู้ชมอะ ปิ้วอุ้ยอุ้ยยังไงครับยังไงครับโดนนะโดน damage เป้าไม่โดนว่ะเฮียแม่ง ทำให้ฉันตกใจทำไมก็ไม่รู้ครับน้องๆเออแม่วิ่งมาก็ยังไงก็ตุยเย่สิอย่างครับคุณผู้ชมอะแม่ผลเพชรมันนี่ตึงจริงๆเลยคุณผู้ชมบอกเฮ้ยมันตึงยังไงล่ะมึงไม่ได้ใช้ผลเพชรเลยมึงใช้แอบ skill ดาบนะคุณผู้ชมเออนั่นแหละนะครับผมนะก็ใช้ผลเพชรในการล่าก็แล้วกันนะครับผมนะน้องๆคือแม่ทำไปได้นะคุณผู้ชมเอาว่ะเด็กเขาไม่ยอมว่ะคุณผู้ชมฮะสงครามนี้มันไม่จบจริงๆนะฮะ ปึ๊บอ่ะอุ้ยอุ้ยทำไมระยะตีมันกว้างจังวะ ระยะตีแม่งโคตรกว้างเลย อุ้ย ยังไงอะ หยุดเขาก่อนนะ โอ้ยมึงพุ่งเข้ามาหาพี่อย่างนี้เลยเหรอไอ้ชาย มึงเกินไปแล้วนะฮะ อ่ะโดนครับ อือหือ ไปไหนได้มาสิ ไม่ได้กลัวนะ โดนครับอือหือ มาสิโอ้โห โอ้โห ยังไงครับยังไงครับจะตุยนะ จะตุยนะอ่ะเรียบร้อย ตุยไหมอ่าไม่เหลือในครับผม เฮ้ยแต่แปลกใจตรงที่ว่าทำไมระยะ hitbox มันตีโคตรกว้างเลยวะมันทำยังไงเว้ยเออไม่เข้าใจจริงๆมันโปรป่ะวะไม่น่าใช่นะน่าจะเป็น bug อะไรหรือเปล่านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะฮะโอ้โหแม่งเมื่อกี้ระยะตีแม่งเป็นระยะไปร้อยเมตรเลยมันตีกูโดนได้ไงก็ยังงงอยู่นะครับผมนะน้องเออเอาว่ะตรงนี้เหมือนมีเดือดด้วยนะครับมาเดือดเป้า อ่าโดนนะฮะอ่า เรียบร้อยตุยเย่ไหนตุยเย่ไหม ยังไงครับอือหือ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเปล่า โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมนะฮะมีเดือดจริงๆด้วยคุณผู้ชมหนีไม่พ้นนะครับคุณผู้ชมฮะจังหวะเมื่อกี้นี้ผมนะเราฆ่าเขาได้นะครับผมนะแล้วเขาก็ทำการจะมาล้างแค้นนะครับคุณผู้ชมฮะก็กระจัดให้ก็มาดิ มาดิครับ อือหือ ปุ้ง อืมเขาจะหนีเราไปไหนจ๊ะ เฮ้ยหนีเราไปไหนจ๊ะน้องนาย จะหนีพี่ไปไหนอ่ะจะหนีพี่ไปไหน หนีพี่ไปไหนจ๊ะ หุยยังไงครับ อ่าเรียบร้อย อ่าอ่าเรียบร้อย โอ้ย เอาว่ะเหมือนจะโดนลุมด้วยนะจังหวะนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยแม่งโคตรเอา เรียบร้อยโดนครับ เฮ้ยเขาหลบพ้นได้ไงวะ โอ้เขาหลบพ้นได้อะคุณผู้ชมโคตรเก่งเลย อือหือ skill อะไรของมึงเนี่ยโคตรเท่เลย เรียบร้อยนะครับอ่าเรียบร้อย last shot เขาได้นะครับ อ่าแข็งแข็งยังไงครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหเรียบร้อยแตกตุยเย่นะครับคุณผู้ชมมาโอ้โหสองหนึ่งยังเอาไม่ลงอะครับน้องๆมันก็จะเกินไปฮะนะด็อกเตอร์นะคุณผู้ชมมาเอาเป็นว่าในผมในคืนนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะอย่าลืมว่าทางด้านของบนไดมอนด์ก็โหดเหมือนกันนะครับผมน้องโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับอย่าลืมไปใช้บริการที่ร้าน Bajodshop ด้วยนะครับน้องๆ
So you're still thinking.